สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะวันนี้กอล์ฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ บริษัทเราอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับ แล้วก็กอล์ฟเป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่สาขานี้นะครับ ซื้อรถกับกอล์ฟมั่นใจได้ครับ มีตัวตนจริงๆนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์มีบริการส่งรถนะครับ ที่สำคัญของแถมครบแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องไปหาซื้อรถที่อื่นไกลซื้อที่กอล์ฟชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะวันนี้นะครับรถที่กอล์ฟมารีวิวนะครับเป็นคันข้างหลังคุณลูกค้านั่นเองนะครับ เป็น รถรุ่นใหม่ที่มาแรงนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะ ตอนนี้มาแรงมากๆนะครับ ก็ Next Gen Ford Everest นะฮะเดี๋ยววันนี้ก็พาไปชมนะครับ ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านได้รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่น Ford นะครับ ใน playlist มีแยกไว้แล้วนะครับ แคป สี่ประตูนะฮะ แล้วก็เป็นแบบพวกเอเวอเรสต์อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าหรือว่าเป็นเกี่ยวกับข้อมูลนะฮะ ก็ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับ ต้องการตกแต่งแบบไหนส่งรูปและคลิปมานะครับมาวันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวนะครับ Next Gen นะครับ Ford Everest Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับอ่าเป็น สี่คูณสี่ ก็คือท็อปที่สุดตอนนี้นะครับ ราคาจัดจำหน่ายนะหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีพิเศษก็ ขาวมุกส้มเหลืองบวกเพิ่ม หมื่นสองพัน นะครับ ก็ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็น bi-turbo เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับ แล้วก็เป็น สี่คูณสี่ แบบ Part Time นะฮะ แรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้านะฮะ แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็พาไปดูนะครับ เรื่องเกี่ยวกับตัวรถ ต้องบอกก่อนออกตัวก่อนนะครับ คันนี้เดิมๆอ่ะมาครับ เดี๋ยวก็พาไปชม รถที่มารีวิววันนี้เป็นสีเทานะฮะ ต้องบอกเป็นสียอดฮิตมากๆนะฮะ สวยมากๆอ่ะแล้วเริ่มจากชิ้นแรกนะครับ อะคริลิกนะครับ สีดำคำว่า Wildtrak นะครับ นี่มา จากโรงงานเฉพาะรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ สวยงามมากครับ ดูโดดเด่นครับ เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร กระเถิบลงมานะครับ ที่ตัวกระจังหน้า กระจังหน้าตัวนี้นะครับ เป็นสีเทากาไฟนะครับเนี่ยแล้วก็ตัวรังผึ้งเป็นสีดำเงา เห็นไหมครับสวยงามนะครับ โลโก้นะครับก็ คำว่า Ford เนี่ยเป็นโครเมียมนะเป็นสีเงินนะครับ แน่นอนครับตัวท็อปสุดเนี่ยสิ่งที่เราเห็นนะด้านหน้าเลยก็คือกล้องนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็ประกอบไปด้วย ใต้กระจังหน้าตัวนี้นะใต้โลโก้นะครับ ตรงกระจังหน้ากระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ที่ฝาท้ายนั่นเอง เซ็นเซอร์นะครับตัวนี้มีระบบช่วยจอดเพราะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเซ็นเซอร์จะมีด้านหน้าหกหลังหกเลยทีเดียวนะครับกล่องนะครับเกี่ยวกับระบบการขับขี่ก็มีนะครับอยู่ที่ใต้กรอบป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็มีพวกตัวรับแสงแล้วก็เซ็นเซอร์อยู่ที่บนกระจกนั่นเอง นะ กระเถิบมานะครับที่ไฟหน้านะครับไฟหน้ารุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับ เป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ไฟสูงต่ำเป็นโปรเจคเตอร์แยกโคมไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่โคมไฟหน้านะครับระบบไฟนะครับมีระบบป้องกันไฟแยงตานะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับไฟหน้าเนี่ยอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงก็ อัจฉริยะด้วยนะฮะไฟตัดหมอกนะครับรุ่นนี้ก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ ตัวด้านหน้านะครับสังเกตเลยนะ ผมว่าสิ่งที่ Ford ทำมานะครับตัว Wildtrak เนี่ยอารมณ์มันจะเป็นเหมือนแบบ วัยรุ่นขึ้นมานะครับ มีความแบบวัยรุ่นขึ้นมานะฮะต่างกับตัวไทเทเนียมไทเทเนียมเนี่ยมันได้แบบแนว luxury เลยเนาะแบบหรูหรานะครับเหมาะกับแบบ ผู้ใหญ่ นะฮะมันก็ดูสวยคนละแบบนะครับแต่ว่าออปชันของการขับเนี่ยไม่ต่างกันนะครับชอบแบบไหนก็สามารถจับจองเป็นลูกค้าได้นะครับ กระเถิบมานะฮะที่ตัวด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับสำหรับ รุ่นตัว เอเวอเรสต์ Wildtrak นะครับจะมีความแตกต่างจากรุ่นอื่นตรงที่คิ้วล้อเนี่ยนะครับเขาจะเป็นสีเทากาไฟนะครับอ่า ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีความต่างนะ นะครับมันเห็นไหมเอ่ยนะอ่ะ กระเถิบลงมานะครับที่ ตัวช่วงล่างนะครับ รถรุ่นนี้นะครับแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วเป็นแม็กลายใหม่นะครับเป็นหน้าเงาแบบนี้นะครับจับคู่กับยาง สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับแล้วก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับตัวนี้ด้านล่างหลังก็เป็น one link นะครับต้องบอกเลยว่า พรีเมียมมากๆนะครับตัวนี้ ตัว แก้มนะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อน นะครับแล้วก็ กระจกนะครับก็เป็นสีเทากาไฟนะฮะมี ไฟเลี้ยวมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามีไฟสองพื้นนะครับตัวนี้มีไฟสองพื้นนะอ่า ราวหลังคานะครับเป็นดีไซน์ใหม่นะครับสำหรับรุ่น Everest Wildtrak โดยเฉพาะ นะครับ มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับอ่า กันสาดนะครับใส่เป็นกันสาดแท้นะครับฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะรุ่นนี้มือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วผมอยากให้ดูจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับมือเปิดเนี่ยตัวนี้มันจะไม่เหมือนไทเทเนียมนะฮะตัวไทเทเนียมเนี่ยครับมือเปิดตัวเรื่องเกี่ยวกับระบบ smart key เนี่ยครับมันจะเป็นปุ่มนูนๆสีดำๆออกมาใช่ไหมไว้ให้ touch แต่ตัว Everest Wildtrak เนี่ยนะครับมันจะเป็นเว้าลงไปนะเป็น เหมือนเป็นเป็นบุ๋มลงไปนะครับอ่ามันจะมีความแตกต่างกันแต่ใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ มีเพจนะครับคำว่า Wildtrak นะครับ บันไดนะครับก็แน่นอนครับเป็นบันได Wildtrak นะครับบันไดตัวนี้นะดูดีๆนะครับมันรับกับล้อแม็กแล้วก็ราวหลังคามากๆนะฮะมันก็ดูให้ดูมีมิติดูสวยงามเนาะอ่าเดี๋ยวก็พาไปดูที่ด้านท้ายกระบะนะครับ อ่า ด้านท้ายกระบะนะครับก็แน่นอนครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีไล่ฝ้ามีตัว ปัดน้ำฝนหลังนะครับนี่มาพร้อมเลย เนาะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับเป็น Signature นะครับมีอะคริลิกนะครับคำว่า Everest อยู่ด้านในไฟท้ายนะมีกล้องถอยหลังมีทับทิมท้ายนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับเป็นตัวตัดหมอกเนาะ พวกนี้มีมานะฮะฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับเป็น hands-free นะเปิดที่ตัวฝาท้ายได้นะครับสอดเท้าได้กดที่รีโมทได้กดที่ใต้พวงมาลัยได้นะครับต้องบอกเลยว่าครบครันระบบการหนีบนะครับดีมากๆพัฒนาจากตัวเก่าเยอะมากๆนะครับเรื่องของความปลอดภัย เบาะแถวที่สามนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หน้าก็เป็นไฟฟ้าแปดทิศนะรถรุ่นตัวท็อปของ Ford เนี่ยนะครับ Everest นะครับจะมีตัวเดียวที่ลูกค้าชอบถามกับเข้ามาเยอะมากนะครับว่า ทำไมเบาะแถวสองมันถึงไม่เป็นไฟฟ้านะครับ ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเอ่อเรื่องของ งบหรอกมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้นะครับเบาะแถวที่สองเนี่ยนะครับถ้าเราดูดีๆมันเป็นเบาะ จุดเดียวเลยนะที่เป็นแมนนวลเนาะ เบาะตัวนี้นะครับมันสามารถสไลด์ได้ถูกไหมอ่าถ้าเกิดบอกลูกค้าบอกเฮ้ยเป็นไฟฟ้ามันก็สไลด์ได้นะครับแต่ที่สำคัญที่มันเป็นแมนนวลเพราะอะไรเพราะมันพับได้มันพับทำให้ด้านหลังเป็นเรียบได้นะครับมันก็อาจจะมีเรื่องของตัวนี้ว่า ถ้าสไลด์ ก็ไม่ควรพับเรียบถ้าพับเรียบก็อาจจะสไลด์ไม่ได้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของความแตกต่างเรื่องของตรงนี้แต่เรื่องของการใช้งานผมว่าไม่ใช่ปัญหามันมีความหลากหลายนะครับในการให้ใช้เนาะโทนภายในเป็นสีดำนะครับแล้วก็มี moonroof นะฮะนี่ข้างบนนี้เป็น moonroof นะครับ อย่างนี้ นะฮะ อ่าเป็น moonroof เห็นไหม ด้านหลังนะครับก็จะมีเรื่องของตัวปรับพัดลมแอร์หลังนะครับ ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์นะฮะ ระบบรถนะครับเหมือนที่ก็บอกนะครับว่าเดี๋ยวก็พาไปไล่อีกทีหนึ่งเนาะมีอะไรบ้างนะครับเห็นไหมภายในนะครับก็เป็นสไตล์ Wildtrak นะครับมีความแบบ เอ่อเรียกนะวัยรุ่นนะครับมีความแบบดูเท่ขึ้นมาอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่แปดทิศทางนะครับ เห็นไหมเบาะก็เป็น Wildtrak นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศนี่พวงมาลัยนะครับปรับได้สี่ทิศทางนะขึ้นลงเข้าออกนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็น้ำหนักเบาไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเนาะเป็น push start นะครับมีที่วางแก้วนะครับซ้ายขวาไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดฝาท้ายได้นะครับไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับหรี่แสงหน้าจอได้แล้วก็เป็นไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวก็ถอดรองเท้าก่อน นะครับพามาดูนะครับ จอนะครับตัวนี้เป็น สิบสองจุดสี่ นะครับตัวนี้เป็น สิบสองจุดสี่ นะครับตัวหน้าจอก็มีเรื่องของอุณหภูมิน้ำมันเกียร์เพิ่มขึ้นมานะครับที่ดูเป็นเด่นๆนะแล้วก็กราฟิกก็จะสวยงามนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ตัว นี้จะมีตัววัดลมยางด้วยนะครับวัดแรงดันลมยางนะตัว กระเถิบมาที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี เนาะ แล้วก็ จอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ เป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงาน Start รถได้นะครับ แล้วก็ โทรฉุกเฉินนะครับ หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะ แล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับ แอร์เป็นอิสระแยกซ้ายขวานะครับ มี Wireless Charge นะ มี ยู เอส บี Type A Type C นะครับ นี่เห็นไหม อ่ะเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter สิบ สปีดเล่น manual ได้นะครับ มี เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับ Auto Hold มีโหมด Off-Road Skin นี่เพราะเป็นสี่คูณสี่นะต้องมีโหมด Off-Road Skin นะครับ เส้นก็เป็นเกี่ยวกับตัวล้อนะครับทิศทางล้อ มีควบคุมความเร็วลงเขา มี diff lock เฟืองท้าย นะครับ มีระบบ ช่วยจอดอัจฉริยะนะครับมันมาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้านะ จอดเทียบข้างได้ เข้าซองได้นะครับ จอดเข้าซองได้ แล้วก็ออกจากเทียบข้างได้ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time นะครับ มีโหมดการขับขี่ด้วยกันถึง หก โหมดนะครับ แล้วก็เราพามาดูนะครับออปชันนะเราพามาดูออปชัน สิ่งที่เราได้นะครับ สิ่งที่เราได้เราได้อะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับออโต้โฮนะครับ มันก็จะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ cruise control ก็คือควบคุมความเร็วนะครับ เรามีตั้งแต่แบบปกติแล้วก็แบบรักษาระยะห่างหรือ Adaptive นั่นเองนะครับ Lane Keeping ครับเราก็มีนะครับ เราสามารถเตือนได้นะครับ หรือว่าช่วยให้ดึงกลับได้ เตือนกันชนด้านหน้าเรามีให้นะครับ พร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินด้วยนะครับ มาพร้อมกับระบบหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะนะครับ Blind Spot นะครับ เตือนจุดบอดนะครับ ที่กระจกมองข้างก็มีให้ Cross Traffic Alert นะครับ แล้วก็ Reverse Brake Assist นะครับ ก็เตือนการชนเมื่อถอยมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับ เตือนการหลับในนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันครบ ครบที่สุดแล้วจริงๆนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้คือ รถ เอส ยู วี นะครับ อ่ารถเจ็ดที่นั่งนะครับ ที่ท็อปที่สุดของเราในตอนนี้นะครับ เรื่องของความสวยงาม ระบบความปลอดภัย จัดเต็มแน่นอนนะครับ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ก็ คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดตกหล่นประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ